เฮีย เฮีย
ว่าไงชาติ
มีแขกไม่ได้รับเชิญเพิ่งผ่านไป ระวังตัวด้วยนะ Skyraider
โจร Skyraider อย่างฉัน ไม่เคยมีคำว่าพลาด ชาติ ไอเวรเอ้ย มัวทำอะไรอยู่ มียามเดินมาทำไมไม่บอก
โถเฮีย ผมเพิ่งแฮ็กระบบกล้องวงจรปิดเสร็จ คฤหาสน์หลังเนี้ยกล้องวงจรปิดเยอะเป็นบ้าเลย
แกรู้ไหมชาติว่าทำไม Skyraider ถึงดัง
เพราะหนีจากตำรวจรอดได้ทุกครั้งไง
นั่นมันก็ส่วนหนึ่ง แต่มีที่สำคัญกว่านั้น
อะไรเหรอเฮีย
ไม่มีประตูบานไหนในโลก ที่ Skyraider เปิดไม่ได้
เซ็นเซอร์แบบเนี้ย ระบบรีโมทชัวร์
ฉันรู้แล้ว
โอ้โหเฮีย นี่มันพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมชัดๆ
ครึ่งหนึ่งเป็นของเก๊ น่าจะโดนหลอกไปเยอะ
เฮียนี่ตาถึงจริงๆ
เจอแล้วของแท้
หืม ใช่เหรอเฮีย
Skyraider ไม่เคยพลาด
ถ้างั้น ปิดจ็อบสักที
ใครบอก งานของ Skyraider ยังไม่จบ
เฮ้ย แย่แล้วเฮีย งานเข้ากาดมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอะ รีบหลบก่อนเฮีย ทางสะดวกแล้วเฮีย ออกมาได้
เกิดอะไรขึ้นวะชาติ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเฮีย ผมแฮกกล้องวงจรปิดแค่เส้นทางที่เฮียเข้าออกอะ มุมอื่นผมไม่ได้แฮก ทางที่ดีเฮียรีบเพ่นก่อนดีกว่า
โอเค
เฮ้ย ไอ้โจร
เฮ้ย เวรแล้วไง นั่นมันเศรษฐีเจ้าของบ้านนี่
เฮ้ยพวกเราโจรมันอยู่ทางนี้ ตามมันไป
เฮ้ย
ตามไปจับมันมาให้ได้
ครับเสีย
เสียทั้งแรง เสียทั้งเวลา เสียทั้งสมองวางแผน อุตส่าห์ได้ของมาแล้วอ่ะเฮียเดินเจ้าไป
อย่าพูดมากนะ ภารกิจของเรายังไม่จบ เราต้องเอาบุษราคำเม็ดนี้ ไปคืนที่พิพิธภัณฑ์ ภายในคืนนี้
อยู่กับโจรคุณธรรม กรรมของไอ้ชาติมันจริงๆ
ร้อยเอ็ดเจ็ดยาน้ำให้รู้กันเอาไว้ ปล้นลอยฟ้า